สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พามาทำอาหารครับ เมนูเด็ดครับ ลาบผึ่งครับผึ่งใหญ่ครับ พันทวนไป หามาครับเอามาให้ครับ เอาพี่น้องนะพาไปดูครับ นี่ครับพี่น้องวัตถุดิบของเราครับ วัตถุดิบหลักครับ ผึ่งครับผึ่งใหญ่ครับ เอามาเอาลังมันต้มน้ำร้อนครับน้ำเดือดเอาลังใส่ครับมันก็รุดออกมาครับ ครับ นี่ เครื่องลาบครับ หอมแดงกระเทียมใบมะกรูดครับขั่ว แล้วก็มาตำครับ ครับพี่น้องพาไปดูครับผมจะทำให้ดูครับ นะครับ ครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่พริกลาบก่อนเลยครับ เครื่องลาบครับไม่พริกลาบเครื่อง ครับ ใส่ผึ่งลงไปครับ นี่ครับ ผึ่งของเราครับ ผึ่งใหญ่ครับ ครับพี่น้อง คน พริกหน่อยครับ ใส่วัตถุดิบของเราเลยครับ แล้วแต่ใครที่ชอบครับ จะเอาเผ็ดมากเผ็ดน้อยครับ ผงนัวครับ ใส่หลายอร่อยหลายครับ ปลาครับ ปลาใส่สัก2ช้อนพี่น้อง ปลาครับ มะนาวครับ ถ้าใครชอบเปรี้ยวก็ ใส่สัก3ช้อนครับถ้าใครชอบพอดีก็2ช้อนเท่าน้ำปลาครับ1ช้อน ครับ2ช้อนนะครับ เราลอง2ช้อนกันพี่น้องแล้วเกลือมันเปรี้ยว น้ำมะนาวเชิงดี พี่น้อง คนครับ คนให้เข้ากัน ถ้าใครชอบหวานก็ตัดน้ำตาลนิดนึงครับ มันจะเพิ่มความหวานขึ้นมาหน่อยครับ ทำให้รสชาติพอดีครับ ครับข้าวคั่วครับ คั่วเองครับ ตามใจชอบครับ ชิมก่อนพี่น้องขาดเลย วิธีก่อนพี่น้อง เผ็ดจังหน่อยครับ ยังไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ผมชอบเผ็ดเผ็ด เปรี้ยวได้เพิ่มจังหน่อย ครับ อาจจะโอเคแล้วพี่น้อง ชิมครับ ใส่ผักได้เลยครับ นะครับพี่น้อง โอ้โห พี่น้องเทใส่จานกันครับ ครับพี่น้อง ตักใส่จานครับ โอ้โหพี่น้องน่ากินไหมครับ มีแต่เมนูเด็ดๆครับ บ้านผม ครับพี่น้อง เสร็จแล้วครับเรียบร้อยครับลาบผึ้งครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ ดูครับ น่ากินนะพี่น้อง พาไปดูใกล้ๆพี่น้อง นี่พี่น้อง ดูหน้าตาครับ สุดยอดเลยครับพี่น้อง โอ้ มาครับพี่น้องมากินด้วยกันครับ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็นี่แหละครับ ลาบผึ้งครับ นี่ครับ ก็ฝากติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ